กิน
ตัวนี้เอาแล้ว
เอาหลังนี่ดิ้นให้เห็นเลยครับพี่น้องหลังนี่ดิ้นให้เห็นเลยนั่นอุ้ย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 
หลุดขี้ต้มอยู่เลยไหม
นี่เบิ่งขนาดเด้อ ใหญ่กว่าหลายอยู่
ตาใสๆ
<laughs>
ปลาน้ำห้วย
สวัสดีครับพี่น้องสุขุสุคนนะครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับในช่องหนุ่มอ้นอีสานยุคใหม่ครับพี่น้อง มื้อนี้มาใส่เบ็ดกับพอ โอ้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศห้วยอันนี้เด้อ นี่ครับ ห้วยที่มายิงปลามื้อนั้นอันที่ได้ปลานิ่นนั่นแหละครับ อันส่วนที่ผมยิงก็คืออยู่หม่องหันนั่นแนมไปเห็นเป็นสะพานอยู่ นะครับหม่องหันละ หม่องนี้แฮงเป็นตามายิงปลาครับพี่น้อง ปลาเป็นตาหลาย เบิ่งนี่ คันผู้เพิ่นมักอัน ตีปลาจังซี่เอาเบ็ดฝรั่งมาตีนี่ โอ้ยผมว่าแม่นนั่นแหละยามเช้าๆนี่นะ เหยื่อที่ใส่มื้อนี้นะครับเป็น เหยื่อจิกซ้อนนะครับอันนี้เป็นจิ้งหรีด จิ้งหรีดจิกซ้อนผสมกัน นี่ทางพี่พอเพิ่นก็ใส่อยู่ บรรยากาศยามแลงข้างห้วยดีครับพอหันมาทักทายพี่น้องกันครับ
ครับสวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ สิมาใส่เบ็ดภาคห้วยมาข้างนี้เบิ่งจักเทื่อบ่ทันเคยได้มาเพราะเทื่อทางนี้ ไอ้มื้อนั้นมายิงปลานิลได้ก็แนมเบิ่งทำเลมันน่าสิเป็นตาใส่เบ็ดก็เลยสิมาลองเบิ่งมื้อนี้ใส่แล้วก็สิยามกลางคืนนำ
บอกกันก็พอว่าแนมมาบรรยากาศมันได้แห้ง ก็เลย มาใส่เบ็ดลองเบิ่ง นะครับ มันก็ต้องได้ลองนะครับพี่น้องมันก็ต้องได้ลอง ถ้าเบิ่งว่าคืนนี้สิมีแต้มมาโซ่พี่น้องบ่เด้อ <laughs> สถานที่ใหม่สถานที่ที่บ่คุ้นชิน
บ่ทันเคยมาพอเทื่อทางนี้
พี่น้อง เพิ่นขอ พี่น้องเพิ่นขอมาว่าเสียบเงียจังใด
อ๋อ
ก็สิเสียบคือกันแหละครับพี่น้อง
เสียบกกปีกมัน อย่าลงเลิกเอาพอให้ห้อย ให้มันดิ้นได้
เสียบส่วนหลังนั่นล่ะ
เสียบคันตะเฮาไปเสียบเขาเลิกแห้ง มันสิตาย ก็เลยต้องเอาแบบ พอห้อยๆซ้ำนึง ไอ้จังไดก็ได้บ่ให้มันตายนะ
ครับพี่น้องคันเสียบสูงๆเนี่ยมันก็บ่ตาย เบิ่ง
นั่นล่ะเอาพอ
มันก็ดิ้นเป็นจังหวะ เดี๋ยวมันคราวนึงมันก็ดิ้นเห็นบ่มันโยกอ่ะ มันก็ดิ้นล่อป้าโอ้น่ะมันดิ้น
มันดิ้นล่อ พอกินดิมันเนี่ยดิ้น
ตอนนี้ก็เวลา 6:20 เด้อครับเด้อพี่น้องเด้อ
มื้อนี้มาทำไปนี่ ใส่เบ็ดเผาๆเลย
<laughs> ก็พอดีดีแหละ
แต่
ก็ใส่ย่ามย่ำคำคือพอดี
แต่ก็ใส่แล้วก็บ่ได้รอด้นมันก็ได้ป้ามันก็กินเลยนะ ดีกว่าแต่เฮาสิอยู่ ขาด้น
โอ้พี่น้องผมอยากให้พี่น้องมาสัมผัสบรรยากาศอันนี้โพดนี่เบิ่ง แนมไปเบิ่งในห้วยนะครับเด้อพี่น้องเด้อ ทางกลางมันก็สิเลิกแล้วก็สิเป็นห้วยแคบๆไปเรื่อยเลย ตามป่าตามเขาไปจังซี่แหละ อันนี้เป็นตะมีปลาตองนะพ่อเนาะตอนที่มันมีน้ำนะ
อันยามนั้นมาเขา มา ตึกมาไล่ปลาตองหลายแล้วแถวนี้
เบิ่งพี่น้อง
ผู้ทางข้างนี่เพิ่นไล่ปลาตอง
ปลาตองมันสิมักอยู่ในตอในขอนนี่
ใส่เบ็ด
บ่มันไปอยู่เฮ็ดอีหยังคือกันล่ะ
สอบอยู่ในต่อ
โอ้ยปลาสวบปลาสวบข้างๆเลยปลาสวบข้างๆเลยพ่อ
บ่แม่นกินเบ็ดแล้วบ่
บ่เบ็ดยังอยู่ซื่อๆอยู่
เห็นบ่มื้อ
เขามาไกลแล้วเขามาไกลแล้ว
เห็นบ่มื้อนั้นย่ำแล้วยังย่ำแล้วบ่พอสองสามหลังน้ำถืออีก
<laughs>
โอ้ท่าเด้
บ่มีกินย้อนหลังคือกันกับมื้อนั้นอีกนะบ่
เออ มื้อนั้นมัน หาวแห้งซื่อๆดอก
มื้อนี้ฝนก็ตกนะครับแต่
มื้อนี้ก็สิบ่แน่คือกัน
แห่งตกยามเช้า
ตกไปแล้วเทื่อนึง
แต่มันแห่งตกยามเช้า
แต่ว่า
ยามแลง
ยามค่ำนี่ก็ส่งๆอยู่ไหนนี่
มืดจังซี่ตลอด
ส่งคืออยู่
มีเมฆ มาหนาๆตลอด
ทางบ้านพี่น้องตกดีคือทางพี่บ่
มึงเตือ แต่แห่งคือจังบ่เห็นว่ามีท่าทีสิตกในยามค่ำ
ทางนี้ตกดี
ผมกับพ่อนี่คัน
บางเช้าบางเว้นก็ตกไปแล้ว
ผมกับพ่อนี่ ให้แต่ว่ามีท่าทีว่าฝนสิตกกลับมาใส่เบ็ดรอโลด อู้พอมันเป็นเอียนนั่นพูดคือน้ำขาวๆพุ่น งูบ่น่ะงูตัวนั้น โอ้ อาจสิเป็นงูครับพี่น้องมึงเลื้อยๆไปเรื่อยๆเลย
งูมันขมหวย
งูมันขวมห้วย
งูมันขมหวยมาทำมันตี มาสุงมันตี อันว่าฝนสิตกมันก็อยากใส่เบ็ดตีเพราะว่าป้ามันกินดี กันฝนตกนี่ป้ามันกินดี คือเมื่อนั้นโอ้มันฝนตกย่านป้ากินเบ็ด
ครับพี่น้องกะสิใส่จังซี่ล่ะไปเรื่อยๆเด้อไปจนสุดพุ่นพุ่นละ เดี๋ยวค่อยมาพบกันช่วงค่ำ ช่วงรอบดึก ต้องค่อยมาพบกันคอยยามไปพร้อมๆกันนะครับพี่น้อง ให้กำลังใจกันเด้อ ก่อนสิไปถึงตอนยามพี่น้องอย่าลืมกดไลค์เด้อครับเด้อ กดไลค์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้นะครับแล้วพอกันตอนยามรอบค่ำครับผม
เดี๋ยวรอบค่ำมาย่ำอีกรอบจังค่อยพอกัน
สวัสดีพี่น้องรอบดึกนะครับ กินข้าวกินน้ำแล้วก็ออกมาหายามเบ็ด โอ้ นี่จะว่ามืดของแท้
ด้นเติบ
จนลงลังเบ็ด
บ่มันสิขาดทางไปแนว
โอ้นั่น ครับพี่น้องครับมาลุ้นไปพร้อมๆกันเลยนะครับเด้อ ยามมันม่วนก็คือยามนี่แหละ โอ้ดินดองๆอยู่เด่น
มื้อนี้สิได้คือมื้อนั้นบ่มื้อนั้นฝนตกเย็นมาย่ำมาสิขนาด มื้อนี้
อยู่คือเก่าอยู่
ฝนบ่ทันตก แต่ว่าเฮ็ดทรงคือสิตก
คันมันตกมาแม่นอยู่
แต่มันตกเย็นแล้วถือเต็มลำแล้ว
คัน มัน เอีย
ว่าไง
เอานี่ ปลาถือนะครับพี่น้องนี่ตัวแรกแหกมันของคืนนี้นะครับ <laughs> ปลาเข็งแม่ใหญ่อยู่
ปลาเข็งแม่ใหญ่เถอะวะ
แม่ใหญ่แม่งามอยู่น้องเบิ่ง ประเดิมโดยปลาเข็งก็โอเคแล้วครับพี่น้อง
ปลาหยังก็เอาเบิดละ
<laughs>
<laughs> ให้แต่ถือ
สุดยอดเด้อสุดยอด
ใหญ่ๆขนาดนี้ก็เขาท่าอยู่
ปลาเข็งนี่เพิ่นว่าอันเอาไปลาบตัวแซ่บที่สุดแล้ว
เบิดเท่านั้นแล้ว
ผมมากินไข่มันแหละครับพี่น้องกันว่าย่างมาเนี่ยลากินไข่ปลาเข็งนี่ก่อน
ไข่ปลาเข็งมันแซ่บแล้ว
ไข่ปลาเข็งนี่แซ่บ แซ่บมันกับไข่ปลาคอเลย มันแล้วครับพี่น้อง ลุ่นเบื้องหลังต่อไปเรื่อยๆในหลังนี่เงียบเบิดบ่
บ่
บ่โอ้มาถึงเงียบเบิดนะเห็นไหมมันดิ้นยังดิ้นอยู่
ดิ่งอยู่ เดี๋ยวฟ้าเหลี่ยมๆมานี่เดี๋ยวก็ ปลาคอสวบดอก
โอ้ครับพี่น้องถ้าฝนตกมาขึ้นกับมือนั้นสิโอเคเลยนะครับ
มื้อนั้นมันฝนตกกัน
มือใส่เบ็ดน้ำฝนตกน้ำนี่
มื้อนั้นมับ
มา โอ้เสียงบอนเสียงปลาบอนข้างๆนี่
อะไรวะ ไป
มาแบบเดียวกันอีกแล้ว ปลาหยัง ครับมาลุ้นใส่กันบ่นี่ มาลุ้นว่าปลาหยัง
บ่เห็นปลาดิ
โอ้ย
โอ้ยขาดไป มาเด็กไปเนี่ยบ่ ขาดไป
มาดึกไปไหนก็ว่าบ่ดึกนะ 4 ทุ่มหนึ่ง
ลงไปกินเขา
กินข้าวแล้วก็ออกมาเลยนะครับ <laughs> สู่มือนี่กินแต่ปลาโลด
บ้านอยู่ใกล้
ป่นปลาต้มปลาอยู่เลย เนี่ยเบิดครับ ปลาขาดข้าง
ปลาคอ
<laughs> ปลาขาดข้าง
คอของคนดุกเนาะ
โอ้ ย เสียงกบเสียงเขียดห้องอยู่ข้างเสียวเลย
ฝนสิตกเด้
เสียงกบเสียงเขียดห้องเสียวเลยครับพี่น้อง บรรยากาศข้างห้วยนี่โอ้ธรรมชาติเย็นเย็น
ทางบ้านพี่น้องตกดีคือทางพี่บ่เนาะ ทางนี้คือแต่เฮ็ดหน้าใส่สงกรานต์เอาได้นี่ ตกดีครับ
หลังนี้เบิดบ่ บ่เบิด
บ่เบิด
ยังอยู่คือเก่าอยู่
ตกวังเช้าก็ตก
โอ้พี่ บ่ค่อยชำนาญกับทาง <laughs> บ่เคยมา
กำลังมาใส่ครั้งแรกได้กิน
โอ้ อันนี้ต่างถิ่นเลยครับเด้อพี่น้องว่ามันบ่เคยมาเลยครับบ่ฮู้ถิ่น
ก้มลงเงยขึ้นมืดเลยแล้ว จำทีบ่ได้
ใส่เบ็ดไปบาง6 โมงนี่นึงกลับมายามก็งงฮอดนั่นๆๆๆขยับขยับขยับ
ไปหยังวะ ไปหยังน้ำใสๆ
ขยับ นี
บ่แม่น่ ว่างหันคือเป็นดินๆอยู่เนาะ
โอ้พี่น้องเมื่อกี้เบ็ดขยับขยับว่าแต่แม่นเลยเด้
ยังคือหลุดไว้แท้ ดิ้นได้ว่างหัน
ยังยกขึ้นมันบ่สะบัดเลยบ่พอว่าหั่นน่ะ
บ่
แน่แล้วมันขยับอีหยัง
แนมเห็นตัวปลาล่างๆอยู่ได้ว่างหันว่าเป็นปลาคอหรือปลาเข่ง
โอ้
บัดคนยกขึ้นคือบ่อันนี้เลย
ยางมาว่าหั่นเบ็ดขยับขยับเลยครับพี่น้อง
นึกว่าแต่ปลาเข่งได้ว่ามันคือบ่ตีน้ำนะ นึกว่าเป็นปลาเข่ง นี่ยังคือขึ้นหอยๆเนี่ย
อู้เบ็ดหลังนี่ดีดอกนี่ ดีตีน
เงียพงขึ้นบ่
เออใหญ่แล้วมันเลิกๆเลย โลมแม่งพี่น้องมันเป็นอันทางคุ้ยยาง
บุง
เพิ่นเอา คุ้ยเอาหยังมาลามอยู่นี่ ปล่อยคุ้ยลงในห้วย
ลม
ทางมันก็เลยยางยากแน่
เป็นบุงเป็นหนอง
แม่งก็หลายครับ นี่
ที่หลังโกงพุ่งงงเลยบาน
<laughs> อู้หลังนี่พี่น้องหลังนี่พี่น้องเบิ่งอู้ยโกงเลยนี่โกงเลยนี่
มาหยังดู มาหยังวะ
เบิ่ง
โอ้ย
ลมแท้
ลมแฮะ
ลงไปนำบ่ได้นะอยากลงไปเบิ่งอยู่
ไหล
เป็นจังได
บ่มีเลยเกี่ยวจดขาดเบิดแล้วนะ
โอ้
เกี่ยวจด
อยากได้แบบโกงๆเนี่ยเอาขึ้นมาจากโตเด้
มาเกี่ยวกับผักเกษตร
อยากหัวมันเป็นป้ายหยังมันโตใหญ่บ่
มาเกี่ยวกับต้อผักเกษตรตี ลมกับพ่อลม ตอนต้องเท่าบูดขึงกับสิบ่ได้ ปวดกัดปวดกัดเลย
อันแหน่ฝั่งนี้มันบ่คือฝั่งนั้นเนาะฝั่งนี้มันเป็นอันดอกจอกหลายกว่า
ฝั่งนี้คือขนมหลายแห่ง
เออเบิ่งพี่น้องมันเป็นดอกจอกดอกหยังเต็มเลย
แต่คันคือตัวห้องมา
คันฝั่งพุ่นมันสิเป็นแหน่
ขนมนั่นนี่คันคือใส่มือคันถือปลาดุกหลายเลย
แต่บ่ทันเห็นปลาดุกเนาะ ปลาคอก็บ่ทันเห็น
บ่ทันบ่ห่าว
โอ้พี่น้องมื้อนี้ปลาบ่กินดีดขึ้น
ตัวนี้คือดีขึ้นแน่เลยวะ
ปลาบ่หาวคือทั้งพุ่นปานใดครับพี่น้อง มัน จังไดดอก อยากแต่บ่แล้วทางเจ้าของนี่ละ
ฝนบ่ทันลงเนาะ
ย้อนเป็นฝนบ่ตกบ่
ฝนก็เฮ็ดส่งคือสิตกอยู่ก็บ่ตก แต่ก็คิดว่ามื้อนี้อาจสิตกเนาะ
หลังนี้ยังอยู่ครับ
ดินอยู่
โอ้แม่งหลายแฮง
ตัวนี้เกี่ยวอีกละ
เอ้าเกี่ยวเบิ่งเอ้า
ป้าหยัง
แม่นบ่
ป้าหยังเห็นหน้าเหลื่อมๆ
ไอ้เห็นปลาแล้วบ่
เห็นแล้ว
เห็นปลาแล้วบ่ไอ้เอาขึ้นมาเบิ่งเบิ่ง
เห็นแล้ว ปั๊บ
โอ้ยปลาคอ ปลาคอ โอ้ย
ดินจนเหงาเนาะ
เดี๋ยวปลาคอตัวแรกกับพี่น้อง <laughs> หลังจากที่ย่างมาจะว่าแต่สีบ่มัน <laughs> มีปลาคอมาแล้วแต้มหนึง ใส่
ตัวงามๆ
2-3 นิ้ว
เดี๋ยวที่หน้าห้องเท่านั้นเลย
โอ้ยแม่งหลายแห่ง
ฝนสิตก
แม่งจะได้ปิดไฟก่อนมัน พี่น้องแม่งหลายแห่งเด้อ มันฝนสิมาอีหลีบ่
ฝนสิมาแล้ว
โอ้เฮ้ยอีหยัง
ป้าหยัง
ฮะปลาอีหยัง
โอ้ สูบอยู่กลางห้วย
โอ้ดังแห้งดังผีเลย
ปลาใหญ่ที่กินอยู่กลางห้วยที่ เดี๋ยวฝนตกดึกๆขึ้นมากินที่รอเด้อ ข้าวเอ้ย ตัวใหญ่แห้งวะ
หมูมีบักยังไงติดเบ็ดเนี่ยบ่
ปลาดู
บักรุ่นโล <laughs> ตั้งแต่ใส่มาบ่ทันได้บักรุ่นโลบ่เทื่อครับพี่น้อง มันเป็นย้อนว่าเอาบ่อยู่หลังจมๆนั่นหรือก็บ่จัก หรือมันบ่มีก็บ่จัก ครับเดี๋ยวรุ่นหลังต่อไปบัดนี้ มาชมไปพร้อมๆกัน ความหมานเริ่มมาแล้วเพราะว่าได้ถือปลาคอในมือแล้วแสดงว่า เปอร์เซ็นต์หมานก็มีอยู่ <laughs> อันนี้คือคาดว่าเด้
ลมครับ
อันนี้ยังอยู่คือเก่า อันนี้คือคาดว่า ขึ้นเทิงๆเลยดีกว่า อุ้ย นี่พี่น้องหลังนี้โกงอีกแล้ว มาหลังโกงนี่แหละผมมัก บอกถึงปลาคอใหญ่จัดปลาคอใหญ่เห็นแล้วเบิ่ง ยังไงวะ
มิด ขาดอีก
โอ้ย ยังไงเว้ย
ปานว่าย่ามมื้อเช้ามื้อนั้น ย่ามมื้อเช้ามื้อนั้นก็มีแต่จังซี่ละ
มันเอาขึ้นให้
ฝนตกกลางคืน
เอาขึ้นให้พี่น้องเบิ่งบ่ได้เลย
ขาดไปเบิดนี่ ปลาดุกใหญ่บ่ ดินสนมสนมแนวนี้มันเป็นตะถือปลาดุกเลย
จัดมาเบิ่งปลาดุกกัน บ่ทันเห็นปลาดุกอยู่
ปลาดุก
<coughs> ตอนนี้ปลาเข็งมาแล้วปลาคอมาแล้วนะครับ เหลือแต่ปลาดุกถ้าเบิ่งปลาดุกสิมีบ่ บึ้งนี่ ว่าถ้ามีก็คงสิบ่พลาดนะ
ลม
ของเคยได้ปลาดุกนะครับ เนี่ยอู้จิโล จิโลอะไร อู้พอจิโลอะไร
จิโลจิโล
อู้จิโลอะไร
อ๋อยัง
ปลาเข็งปลาเข็งพอปลาเข็งอยู่ตั้งข้างกัน ปลาเข็งมาปลาเข็งอยู่ตั้งข้างมาสิกิน
โอ้มันสิกินเบ็ด
เออกำลังสิมากิน เต้ายางมาพอดี
เขียนทองตัวนั้นเลย
จะเขียดจะกบ
ตอนนั้นกุ้มอีกแล้ว
โอ้พี่น้อง มา จัดให้เบิ่งเบิ่งปลาดุกสักโต ตามหาปลาดุกได้เทื่อแล้ว ตามหาปลาดุกได้เทื่อแล้ว
โอ้ยบ่พอหยัง เออ ม่วนมาเบิดเปิ้งเลยตัวนี้ ว่าหยังวะ <coughs> ยังได้ขาดไปแน่นี่
แม่งเขาปาก มันก็สีมันแต่แหน่นี่บ่
เดี๋ยวแต่เบ็ด
พี่น้อง เบิ่งครับบรรยากาศข้างห้วยยามกลางคืนมันคือจังน้ำคือยาวมันแท้น้อ <laughs> มันคือไก่แท้
ใส่มองลงเอาไม้ตีเบ้อ
<laughs>
ใส่มองลงเอาเรือไหลใหม่กลางคืนมึง โอ้ย ว่าแต่สิแม่นเว้ย โอ้ย
บ่ไปหยัง อย่าอันถ้าเบ็ดบ่ทันเบิด มันก็ยังมีลุ้นคือเก่า
ไปถึงทางนี้ยังบ่ได้
ครับผมขึ้นมาข้างบนเลย อันนี้ฝั่งมันสั้นไปเนี่ย อันนี้ยังอยู่
นี่ก็ยัง ฟังกับสั้นแห้ง
ขึ้นมาเลยก็ได้ หลังนี้ก็กินนะครับหลังนี้ก็กิน
ตัวนี้เอาแล้ว
เอาหลังนี่ดิ้นให้เห็นเลยครับพี่น้องหลังนี่ดิ้นให้เห็นเลยนั่นอุ้ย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 
หลุดขี้ต้มอยู่เลยไหม
มีแต้มแล้วครับพี่น้องหลังนี้มีแต้มแล้ว
ปลาหยังวะ
รุ่นแค่ว่าป้าหยังเท่านั้น พอถอดเบ็ดขึ้นมาเลยโอ้ปลาคอปลาคอปลาคอเอาขึ้นมาเลยโอ้โหปลาขึ้นมาพี่เลยเออปลาสูง อยู่ในฟังมันสิตกน้ำ โยนมาโยนขึ้นมาก่อน
เกือบขาดเนี่ยมึงเหรียญย่อยๆเหรอ
แม่งก็ปากเออ
เกือบขี้ดินเลย
อันนี้ปลาคอตัวนี้สิใหญ่กว่าตัวเมื่อกี้อยู่ครับเออใหญ่กว่าหลาย ใหญ่กว่าหลายอยู่บางลงมั้ง นี่เบิ่งขนาดเด้อ ใหญ่กว่าหลายอยู่
ตาใสๆ ปลาน้ำห้วย
ปลาห้วยมันก็สีจังสีเนาะพ่อเนาะ
สีจังสีแล้วนี่มันเขตอันเขาเอาห้วยลงเลี้ยงน้ำมันขุ่นแน่
แต่ฝั่งเต้ามันสิมีลายๆเด้
น้ำมันขุ่นแน่ตัวนี้มันก็ออกเป็นลักษณะคล้ายๆครับ ปลาบ่อปลาสะ มันเป็นน้ำบุง น้ำขาว
ว่าอยู่ทางฝั่งผุนมันเป็นน้ำใสๆมันก็ตัวดำๆนะ
ที่ถ้าเราไปใส่มือนั่นโอ้ย ตัวดำเหลี่ยมงาม
มาเดี๋ยวพอโซ่ให้เบิ่งไม่ก่อนเอาสองตัวมาเทียบมึง นี่ โอ้ยใหญ่กว่ากันหน่อยเดียวนึง
สูสี
เออนี่เบิ่งขนาดนี้มันก็บ่ลื่นกันปานใดนะครับนี่
เพราะว่าเวียงกันอยู่
เพราะว่าเวียงกัน <laughs> มาแล้วครับพี่น้องสองโต้นี่ห่วยมันเลี้ยวเด้อมันมันเอาเด้อ
แม่นว่าต้นนั้นบ่ขาดม้วนหมู่นั้นบ่ขาดอาจสิเป็นปลาคอรุ่นนี้ก็เป็นได้
<laughs> ก็สิรุ่นๆนี่แหละหมานแล้วพี่น้องสองแต้มนี่หมานแล้วเด้ปลาเข็งอีกตัวเอาปลาเข็งเอาปลาเข็งไปใส่โอ้นั่น
นี่ ปลาเข็งตัวหนึง
ตอนนี้ผมรอเบิ่งแต่หนาปลาดุกเท่านั้น นั่นเอียง
อิหยัง บ่มีเบ็ดน้ำบ่มี
โอ้ยปลามันเสด็จออกจากฟังครับ มา หลังต่อไป ให้เบ็ดพออยู่ใส่ เอ้านี่เบ็ดสะเทือนเหรอ มารุ่นป้ายัง
โอ้ปลาเข็ง
ปลาเข็งคือเก่า
เอาเถอะเนาะ
อันนี้ปลาเค็งครับ
มากินไว้เถอะเนาะมึงปลาคอกินบ่ทันเลยเนาะ ปันว่าใส่อยู่ในหัวเว้ย
แต่ติดอยู่ด้นๆนี่ถ้าบ่ได้มาย่ำง่ายนี่ปลาคอกินปลาเค็งต่อเลยบัดนี้
เออ
<laughs> ผมเคยปลดอันน่ะปลดหมากเบ็ดน่ะปลดเข้าไปผัดแม่นปลาเข็งอยู่ทางใน ปลาเข็งติดเบ็ดแล้วปลาคอกินปลาเข็งอีกทีนึง
ปลาเข็งโตสำนึงนี่เป็นเหยื่อล่อปลาคอได้เลยเลยเพราะว่าถือแล้วดินเด้ ดินตาตาตาปลาคอกับมา แล้วก็ต้องเอาทกเบ็ด
อันนี้ได้ปลาเข็งสองบ่
ปลาเข็งสองโตปลาคอสองโต
ปลาเข็งสองปลาคอสอง โอ้ แต่ปลาเข็งต้นแรกอันต้นใหญ่ครับพี่น้องปลาเข็งต้นแรกต้นใหญ่ต้นใหญ่ต้นงามเลย
งามกว่าต้น
แต่ต้นเมื่อกี้มันก็ต้นใหญ่อยู่แต่มันเห็นต้นยาวๆนะครับ มันตัวยาวตัวเถิกบ่ ไป เบิ่งหลังต่อไปอู้นี่หลังนี่คือเอียงเลยนั่น นี่หลังนี่เอียงพ่อ นี่ไปเบิ่งนี่หลังนี่คือเอียง หลังนี้ก็กินครับ หลังนี้ก็กิน
ปลาแล่นออก
ปลาเอียงนั่น
เห็นแต่ปลาหมัดนะ
นั่น โอ้
ปลามันหลากไป
มันหลากไปซื่อๆ ปลาอย่างในน้ำเนาะพี่น้องเนาะตาแดงๆใครเราไปใส่ละ
ปลาคือปลานิลหน่อย
ตาแดงๆ
หลากไปว่าแต่ปลา เมื่อละตัวนี้กัน
แม่ถึงเรือแล้ว โอ้พี่น้องนี่ถึงเรือแสดงว่าหลังสุดท้ายแล้ว
แอมอยู่ไหนเดือน
<laughs> ไปตะนังบ่ไปตะขี่โอด
เป็นตะขี่ลงไป
อู้พี่น้องผมอยากให้เบิ่งแฮงบรรยากาศข้างห้วยนะครับ แล้วก็มีเรือจอดอยู่ในห้วยนี่เบิ่งนี่ มันเข้ากันแฮง
มือไม่สิได้มาลอย
บอกกันไปนั่งเบิ่ง บอกกันไปนั่งเบิ่ง
มือไม่สิได้มาลอยขี่เด้อนี่
บอกกันไปนั่งนั่งหั่นนั่นคือว่า
ลอยขี่ไปเขาขอยิงป้า
ว้า
คือบ่
จังสิมาคือแท้ คืออยู่ตัวล่ะ
คนผัดบ่แม่นคนเรือบ่ได้เด้อ บ่ขันไฟลงน้ำบ่แม่นสิวนจริงๆเลยบ่
คนหากินอยู่กับป่ากับน้ำครับแต่บ่ค่อยได้ขึ้นเรือปานใด
บ่เคยขึ้นเรือเด้
เฮ้ยคืออยู่พ่อ
เขาทาอยู่เด้
มันทำให้ไม้พายอีก
แต่เขาใส่ โซ่ไว้อย่างดี
เป็นของโซไว้นะครับ
ใส่โซ่ไว้แต่ว่าคัน แม่นว่ามาพ่อเจ้าของเพิ่นยืมขี่เขาไปขอไปยิงปลากลางห้วยนะ เขายิงมันเลยเด้
มา
ว่ามันก็สิพ่อเพิ่นอยู่ดอก
พ่อหลังสุดท้ายแล้วบัดนี้มาสรุปแต้มให้เบิ่งเปิดออกให้เพิ่นเบิ่งชัดๆบัดนี้ นี่ล่ะอันนี้เดินนี่ล่ะ
ได้ปลาคอ ได้ปลาคอสองโต้ปลาเข็งจากโต้ ปลาเข็งกับบ่แม่นสองโต้คือกัน
ปลาเข็งปลาเข็งสอง วันนั้นน่ะที่สองเลยตัวใหญ่ตัวหนึ่งตัวยาวๆตัวหนึ่ง
บ่หมานคือมือนั้น
มาพี่น้อง นี่ว่าประมาณนี้ว่าท่านนี่ก็โอเค
ได้
มันย้อนปลาคอเลยดิ
หมานอยู่หมานบ่หลายแฮง
ว่าเห็นหนาปลาดุกเนี่ยบ่ได้เห็นจ้อย กระสันมันสิได้อันทุกชนิดนะที่เคยได้มา มันสิมาครบสู่ตัวยามสู่เถื่อมันสิมักมีปลาดุก
นะ
มา
นี่
เปิดออกลงๆเลย
เขาซองได้
มาพี่น้องเบิ่งสีปลาเบิ่งขนาดปลาเด้อ เดี๋ยวพอไฟเบิ่ง อันนี้ปลาขิงเนาะปลาขิงไง กับ ประมาณนี้นะครับนี่คือปลาห้วยปลาธรรมชาติ ตัวงามงาม หมานบ่เนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ในสำนีหมานบ่เนาะ <laughs> อันนี้ย่ามรอบดึกนะครับเหลือย่ามรอบเช้าอีกทีนึงเบิ่งทีละ
พอแล้วง่ายอยู่หรอก
คันได้ใส่มันก็พอแล้วอยู่
พอได้กิน
นะครับ ต้องกดไลค์ด้วยครับเด้อพี่น้องต้องกดไลค์แล้ว มาพ่อ
ครับพี่น้องยามกลางคืนก็ได้ซ้ำนี้ละเนาะพอได้กินมื้ออื่นเช้าอยู่ จังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำในเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณที่เบิ่งตั้งแต่ต้นจนจบ
<laughs> ครับขอบคุณพี่น้องหลายๆด้วยครับเด้อ ครับผมคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ